คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาทางด้านการเงิน น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะจ๊ะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ อยู่กันในช่องของน้องสีหอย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 กันนั่นเองนะคะ อ่ะตั้งแต่เมื่อคืนแล้วสียังไม่ได้นอนเลยนะคะเพื่อนๆนะ ติดซีรีส์หนักมาก นะ เรื่องนั้นเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนั้น ดูไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ <laughs> บอกเลยช่วงนี้ตาจะเป็นหมีแพนด้า มาค่ะรอบนี้อยู่กับสีในช่วงเวลา jackpot time นะ ในช่วงเที่ยงเที่ยงเกือบบ่ายนะคะ
Okay.
อ่ะเดี๋ยวมาดูในกลุ่มกันก่อน นี่ตอนนี้ก็บ่ายแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะ อุ้ยคนนี้คนที่เกลือที่สุดในกลุ่ม บอกเลยไปไหนก็เกลือ อ่าส่วนมากอุ้ยเล่นทุกเกมเลยเนี่ย สาวถ้ำอาแปะนะแมวส่วนมากก็มีสาวถ้ำกับแมวนะคะ ไม่มีผู้จิ๋วด้วย นี่ ในกลุ่มเนาะก็ เที่ยงยี่สิบถึงบ่ายโมงครึ่งนะคะ มีสาวถ้ำแมวกานิชา ลุงซานต้า แล้วก็อาแปะเนาะ แต่บอกไว้ก่อนนะคะว่า สำหรับกลุ่มนะ มันแค่ช่วยเพิ่มโอกาสนะคะ มันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ อ่ะคร่าวๆประมาณนี้ในกลุ่ม ตอนนี้ก็สมาชิกพันกว่าคนแล้วนะคะ
Wow.
เอ่อสำหรับสีอ่ะ ถ้าแจ้งมาแล้วเป็นเกมที่สีชอบกำลังอยากจะเล่นพอดีสีก็จะเล่นนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าแบบเกมไหนที่เราแจ้งเข้ามาแล้ว เราไม่ต้องไม่จำเป็นนะคะ ที่เราจะต้องเล่นทุกรอบนะ เออมันเป็นเกมที่โดนใจเราหรือว่า เพื่อนๆในกลุ่มกำลังแตกดีเงี้ยเราถึงจะเล่น นะคะ เอาละค่ะ ไม่เสียเวลา ไปลุยสาวถ้ำเพื่อนสาวสุดที่เลิฟกันดีกว่า ไปเลยค่ะ ไปลุยกันเลย มาค่ะเพื่อนๆพกทุนมาที่สองร้อยนะ bet สิบไปเลย
Okay.
เรื่อง bet นี่สีคิดว่าเอาแล้วแต่แล้วแต่เราชอบนะคะ ไม่ fix นะว่าต้อง bet นั้น bet นี้ตามสีหรือเปล่าหรือว่า อะไรยังไงนะ สีคิดว่าเอาที่มัน เหมาะสมกับทุนเราแล้วก็เราชอบนะคะ โอ้ เฮ้ย เพื่อน สองร้อยสี่สิบเอ็ดบาท
Wow.
อ่าที่สีเล่น bet สูงนะ อันนี้มันเป็น โดยความชอบของตัวเองแล้วก็ สีจะหวังลูกปุ๊กนะคะ ลูกที่มันแบบมันลั่นมา เออประมาณนั้น bet บาทนี่น้อยมาก แทบจะไม่เล่นนะคะ เพิ่ม bet สิบสองไปเลยเนาะ
Okay.
พอเพิ่ม bet แล้วเงียบเลย ติดได้อยู่ สวยค่ะหักไหมเคเปล่า โอ้โห เต้หัวชมพูนะ ก็ถือว่ายังคงที่นะ เคหู เคเจดอกนี้ เปลี่ยนเป็นอะไรคิวข้างหน้า โอ้โห เพื่อนๆ มาค่ะเบ็ดยี่ หรือมันจะโบ๊ะบ้าแค่ช่วงแรก นะไม่แตกเพิ่ม bet เพิ่ม bet สู้ แต่อย่าทำตามนะคะ แต่สีคิดว่านะ ไม่มีหลักการหรือว่าสูตรอะไรสูตรไหนที่ตายตัวนะสำหรับสี ตัวสีเองนะ คือสีคิดว่าดวงอะดวงเลย อันดับแรก ถึง แจ็คพอตไทม์น่ะ มันแค่ช่วยเพิ่มโอกาสนะ แต่ เน้นดวงไว้ก่อนอะสีว่า เนาะ มีดวงอะเราจะเล่นแบบไหนอะมันก็เข้านะคะ แต่ไม่มีดวงอะ จริงๆ สูตรไหนสูตรไหนก็ไม่ได้ ยังไงดี หักไหมช่องแรก โอ้โห โอ้ย เงียบกริบ จิบกระจึบ เค โอ้โห อุ้ยได้ผักค่ะ โอเค ช่องแรก เอ้ย ช่องสอง อุ้ย สามร้อยแปดสิบสี่ คิว โอ้โห ไอ้ม่วง ไอ้ม่วง อุ้ย โดน ผักได้ สวยงามผักสิบ ยังไงต่อ อุ้ย เพื่อนๆ แปดร้อยสามสิบหกบาท โอ้ มาดีอยู่นะ มาค่ะ ใส่เลยเบ็ดสี่สิบ แต่ถ้าเล่นแบบสีเนี่ย ก็คือมีความเสี่ยงสูงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเน้นเบ็ดสูงใช่ไหม ถ้าหมดก็หมดเลยนะ จบไปด้วย ถ้ามันหมู อย่างน้อยก็วายสามตัวข้างบนนะ scatter ลงเปล่า เอาลุ้นต่อ เบ็ดสี่สิบนะ ยังไงดีอู้ อุ้ย เข้านะ เข้า free bet สี่สิบนะคะ เฮ้ยลูกฟุก ถึงสองพันป้าถึงสองพันแล้วไปเลยอะนะ มาไวไปไวนะคะ บอกเลยนะว่าช่วงนี้มันแข็งมาก ได้แล้วก็ต้องรีบชิ่งนะคะเพื่อนๆ นะ ไม่ได้แค่ สมมติว่าเราได้ อันนี้เป็นสมมตินะ เราได้มาพันห้าใช่ไหม แต่ทีนี้มันเงียบเหตุการณ์ไม่ค่อยดีเหลือสักพันเนี้ย เราก็ยังถือว่าได้กำไรนะคะ นะ หักข้ามใจ เดี๋ยวก่อน หกสิบสี่บาท โอ้เพื่อนๆดูดิ เก็บ จ้า อะไรเนี่ย โอ้โห เมื่อวานนะ เล่นมาจงเวหนึ่ง เข้าฟรีไม่ได้สักบาท โอ้โห ยังไง อยากข้ามใจตัวเองได้ไหมเนี่ย ขอหน่อย นะบอกให้คนอื่นหักห้ามใจตัวเองตลอด แต่ตัวเองเนี่ย เวลาเล่นนะมันร้อนนะเพื่อนๆ หัวมันร้อน มาเหลือเบ็ดยี่ ถ้ามันไม่กระต้งกระเตื้องหรือว่ายังไงนะสีซื้อนะ เดี๋ยวขอขอดูหน่อย ยังไงดี เงียบกริบ อู้ โอเค โอ้ หนึ่งทีดิ อุ้ย ไป ซื้อ มา ขอซื้อแล้วกัน แลก ถ้าได้กลับมาถึงพันจะพออะ <laughs> แต่ถ้าไม่ได้นะเพื่อน คงหมดตัวนะ โอ้โหเบ้าหนึ่ง เค อืม มีวายยังไม่ได้อ่ะพี่ดูดิ เค สวยงาม อย่างนั้น เอป่ะ ช่องสาม โอ้โห เจ็ดสิบสองบาทนะคะ อ่ะถ้าเด้งกลับขึ้นพันอ่ะ พอเลยอ่ะจริงๆ จะหักห้ามใจตัวเองละ เอ้ย เค สวยงาม โอ้โห วายสองตัวค่ะเพื่อนๆหักไอ้ไอ้หน้าแดง เฮ้ย อู้ เชี่ย หกร้อยสี่สิบสี่ เคต่อ โอ้โห เอ้า โอ้หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสี่บาท เอ้า อู้เคเจ สิบลงมาอือหือบอกเลยถ้าสิบลงนี่นะ ดีไม่ดีนะเพื่อนๆ <laughs> อู้ เก้าร้อย เฮ้ย พอเลยตานี้จบตานี้นะคะ ไม่เอาแล้ว อืม โอ้จบไป สามพันหกร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะ <laughs> โอ้ย คิดว่าจะไม่ได้ซะแล้ว โอ้ย โอเค พอเราจะไม่รบกวนเธอเลยสาวถ้ำนะ ขอบคุณขอบคุณที่ให้โอกาสเรา โอ้พอนะคะเพื่อนๆ อ่ะ เดี๋ยวก่อนจากไป น้องสีขอฝากกลุ่มเอาไว้นิดนึงแล้วกันนะคะ ก็กลุ่มนะ กลุ่มแจ็คพอตไทม์นะคะ สีบอกแล้วนะว่ามันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์มันแค่ช่วยเพิ่มโอกาสนะคะ แต่ในโอกาสนี้ก็คือในกลุ่มก็สามารถพูดคุยกันได้เนาะ แลกเปลี่ยนเทคนิคการเล่นนะ มันไม่มีใครที่แบบเฮ้ยเข้ากลุ่มแล้วต้องได้ตลอดไม่ใช่นะคะ บอกเลยนะเหมือนว่า รวมแก๊ง <laughs> รวมแก๊งเด็กเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเอาไว้แบ่งปันเทคนิคพูดคุยเนาะแล้วก็มีการแจ้งเกมด้วยที่มันมีโอกาสเข้ามานะคะ แล้วก็หากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ นะเข้ามาดูสีแล้วนะคะ สีก็ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสีคนนี้ด้วยนะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้สีต้องไปแล้ว บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ จุ๊บ